อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์นนท์กันมาและสวัสดีครับพี่จันมาจากไหนครับเนี่ย
มาตะวันไหน
ผมมาจากหวานแหครับ
มาจากหวานแหไหนไหนได้อะไรมาบ้าง
ได้ปลามาครับ
ได้ปลามาเอาเดี๋ยวไปดูเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย
เต็มเลยครับ
มาดูปลา
เดี๋ยวขอดูปลาหน่อยว่าได้ปลาอะไรมาด้วยไอ้หลง ไอ้หลงตามเลยครับตามลูกพี่ไปเลย เกิดปีหมูนะครับแต่หมาตาม เดี๋ยวจะตามไปดูนะครับว่าได้ปลาอะไรมา ปลาอะไรมา ไหนขอดูหน่อยปลา
อยู่ตรงนั้นแหละ
มาไป
จะขอดูปลานะครับนี่ตอนนี้เดี๋ยวจะเอาปลามาเทให้ดูครับเอาอุปกรณ์มา
อยู่ตรงนั้นแหละครับอยู่ตรงนี้แหละครับ
ตรงนี้เนาะจะได้ถ่ายทำได้
ครับ
โอเคตรงนี้แหละ
เปิดน้ำก่อน
ตรงนี้แหละ อ๋อต้องเปิดน้ำนะครับ เปิดน้ำเปิดน้ำ
เปิดน้ำก่อนมา
วางแหก่อนก็ได้วางแหก่อนก็ได้โอ้โห
แต่แหมันเปียกครับมันเปียก
เอาแบบนี้เลยนะเอาแบบลูกทุ่งเลยนะครับผม
เปิดน้ำใส่ดูนี่เพราะว่า
เอาพี่จันเปิดน้ำใส่ก่อนเอาแหวางก่อนทีนี้เอาเทเลยใช่ไหม
เทเลยอันนี้แหครับ
นี่ได้ปลามาแล้วนะครับผม
ผมไปหว่านแหมาครับ
ไปลงแหมานะครับ เดี๋ยวชมดูว่าได้อะไรมามั่ง
ปลาเข้า
โอ้
ได้ปลาเข้า
ปลาข้าวโอ้ย
ดูปลาเข้า
โอ้โหตัวขนาดนี้เลยนะนี่ตายแล้วนะเนี่ย
ก็เพิ่งไปหว่านมาเมื่อ
โอ้ย
สองสาม กระโดดมันกระโดดโอ้มันดิ้น
โอ้กระโดดกระโดดดิ้นดิ้นดิ้นแรงอะไรขนาดนั้นอาจารย์นนท์
มันดิ้น
โอ้ตัวใหญ่ขนาดนี้กิโลนี่ครับนี่
มันยังไม่ตาย มันยังไม่ตาย
ปลาอะไรนะเขาเรียกปลาอะไรอาจารย์นนท์
เขาเรียกปลาข้าว
ปลาข้าวปลาข้าว
ครับนี่ครับแห
โอ้สุดยอดเลยนี่ครับแหครับ ได้ตัวเดียวกลับบ้านเลยเนาะอาจารย์นนท์กับพี่จันทร์สองคนจะแบ่งกันยังไงทีนี้จะแบ่งกันยังไง
กลับเลยครับ
คนละครึ่ง
ใครเอาหัวใครเอาหาง
แจกัน
ใครเอาหัวใครเอาหาง
เดี๋ยวจับก่อนมันดิ้นจริงๆเลยตัวนี้
โอ้โห โอเคนะครับโอเคเดี๋ยวจะขอภาพนิ่งไว้หน่อย ขอภาพนิ่งไว้หน่อยนะครับ โอ้ใหญ่จริงๆเลยครับอาจารย์ออนเดี๋ยวหันมาด้านนี้มัน
ปลาข้าวแม่น้ำมูล
แสง มายืนตรงนี้ด้วยพี่จันมา ยืนตรงนี้หน่อยโอ้โหใหญ่จริงๆปลาเข้าแม่น้ำมูลนะใหญ่มากเลยเนาะ
มันเป็นปลาข้าวแม่น้ำมูล ไปมุดน้ำมาเมื่อตอนสัก เที่ยงแหละแต่ว่าผมเน่ะ
อ๋อ มันปลานี้เขาเอาไปทำอะไรกิน
จับ เขาจับกำ
มาทำอะไรกิน
คือผมได้มาผมก็ย่างให้สุกแล้วก็มาต้มโคล้ง
ย่างให้สุกก่อนใช่ไหม
ปลาเนื้ออ่อน
ถ้าเราต้มโคล้งแล้วมันจะเป็นยังไงมันจะอร่อยไหม
มันจะเหมือนร้านอาหารอ่ะจะตกประมาณถ้วยหนึ่งก็ประมาณ150
อร่อย
บาท
อ๋อเราต้องย่างก่อนเนาะต้องย่างก่อน
ต้องย่างแล้วมาต้มโคล้ง
เวลาย่างนี่ต้องทำเตาใหญ่ๆอะไรเงี้ยเนาะ
ใช้ถ่าน
ใช้ถ่านเนาะโอ้ยแต่น่ากินมากเลยครับเนี่ยขอดูตรงนี้เลย
ติ๊กตอกติ๊กตอก
TikTok นะครับ TikTok นะครับเดี๋ยวต้องอุ้ม TikTok หน่อยนะอุ้ม TikTok หน่อย
ให้อุ้ม
อุ้ม TikTok หน่อยนะครับอาจารย์อ้อน
ยุค90
ยุค 90 ใช่ไหมครับ
ใช่ยุค 90นี่
สวัสดีครับอาจารย์อ้อนกันงานและสวัสดีครับนายแบบ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับนายแบบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาจากไหนนี่
มา
เผ่าอบอริจินหรือเปล่า
อปานิจิน
เอามาแต่แอฟริกาครับ
แอฟริกาโอเคส่วนแอฟริกานะครับ South Africa นี่นะครับ
ส่ วนสำหรับผมคนตัดนี่มาจาก อะไร ในอินเดีย
เอธิโอเปีย
ในอินเดีย
ไนจีเรีย
ในอินเดีย
ลิเบีย หลายประเทศเหลือเกินครับ
หลายประเทศครับ
อาจารย์อ้อนนี่เป็นลูกผสมนะครับ
ลูกผสม
จากลิเบียนะครับ
ไปทางอื่นเขาไม่กระทืบ
ไนจีเรีย
นี่ทรงที่ยังไม่ตัดนะครับดูนะครับ
ครับ
เปิดเพลงเลยนะครับตอนนี้
เปิดเพลงด้วยนะครับ
เปิดเพลงด้วยก็ได้
เปิดเพลงด้วยกันเย้ อาจารย์อ้อนโยกหน่อยโยกหน่อยโยกหน่อยจัดไป <laughs> โอ้ยบ้าไปแล้วครับเนี่ย
ดูวิธีตัดนะครับ
จะมั่นใจในช่างได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย มั่นใจในช่างได้กี่เปอร์เซ็นต์เบาเสียงให้หน่อยครับจะได้คุยกันได้
80% ครับ
80%
ดูวิธีจับดูวิธีนี่
ที่มั่นใจนะวิธี
เห็นไหมครับ
ครับ
ออกมาเป็นกระจุกกระจุกเลย
ครับ
แล้วก็ฝั่งนี้เหมือนกันดูนะครับดันมือขึ้นไปกันเป็นรูปตัวเอสเนี่ย เอาจอนยาวๆลงมาเลยนี่ปื๊ดดึงยาวๆมาเลยนี่เห็นไหมครับ
โอเคเลยครับนี่ครับ
ปึ๊บ
ตอนยาวแล้วสับตรงนี้
ครับฝั่งนี้มาอีกกึก
สับด้านนี้ ครับ
กึกแล้วก็ลากยาวมา
ก่อน
ด้านหน้านี่เราเขาบอกว่าเอาเสมอคิ้วนะครับดูนะครับ
ครับด้านหน้านะครับ
เฉพาะด้านหน้าเนี่ยเรากึบเสมอคิ้วใช้กรรไกรเลยครับ
ใช้กรรไกรเลยนะ ไล่กรรไกรถ้าใช้แบตเตอเลี่ยนล่ะ
ถ้าเราใช้ ไม่เท่ากันผมเขา
ไม่เท่า
หยิกขอด
อ๋อถ้าผมแบบนี้จะต้องใช้กรรไกรเนาะ
ครับผมเขาหยิกขอดดูนะครับนี่ตัดเสร็จแล้วครับลองทรงต่ำนี่
ครับ โอ้โหลองทรงต่ำเลยนะ
เพราะว่าตอนแรกมันไม่
ทรงอลังการเดี๋ยวจะต้อง
ทรงอลังการครับ
อลังการมากเลยครับงดงามมากเลยครับ
ครับลองทรงต่ำ
เป็นช่อขึ้นมาเลยนะครับผมเนี่ย
ครับนี่เห็นไหมครับ ทีนี้เสร็จแล้วครับดูนะครับสวัสดีครับตอนนี้ดูว่าผมเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ
โอ้โหสุดยอด ผมเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ
ลองทรงต่ำนี่จะเป็นอย่างนี้เลยครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงานและขอบคุณมากครับนายแบบจากบ้านขามใต้นะครับ
ครับสวัสดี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 ครับ คือตามแนวตีนผมก็พอไม่ต้องเอาเหลี่ยมเอาโค้งอะไรนะครับ
ครับ ผมบอกแล้วว่าเท้าผมอาจารย์อ้อนนี่ไม่สุภาพเลย
เอา ขอโทษครับขอโทษ
ใช่ไหมครับ
ภาษาพี่ไม้ภาษาพี่ไม้
นักเรียนเท้ากับตีนอันไหนมันสุภาพกว่ากันถามจริง
เท้า
เท้ามันจะสุภาพกว่า
แต่ถ้าเท้าเธอก็แสดงว่า เท้าหัวไหล่ลุกขึ้น
ครับ
นี่เห็นไหมครับดูกันปุ๊บ
การโกน
มาดูข้างหลังครับ
ของเด็กนักเรียนก็
ดูข้างหลังก็กันขนอ่อนธรรมดา
กันให้ขนอ่อนออกแค่นั้นเองนะครับผม
นี่เห็นไหมครับ
โอเคเลย
ส่วนไหนที่ไม่ดีเดี๋ยวผมจะเก็บซ้ำให้อีกทีหนึ่งครับเสร็จแล้วครับนี่ครับสรุปครับ
นี่ครับ อันนี้อาจารย์อ้อนก็โกน
มา ครับโกนเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับกันเรียบร้อยแล้วนะครับอาจารย์อ้อนมายืนหน่อยครับ
ครับขอยืนถ่ายรูปหน่อยนะครับ
ขอยืนถ่ายรูปหน่อยครับ
ขอยืนถ่ายรูปหน่อยครับ
อันนี้โชว์หน่อย ด้านบนโอ้สุดยอดมากเลยครับอาจารย์อ้อนกันงาสุดยอดมากขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงาแล้วขอบคุณมากครับในแบบ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ถ้าด้านหน้าจะไว้อย่างนี้ เราก็ไม่ต้องตัด
ซอยให้
ซอยฟันปลาซอยฟันปลานิดนึง
บางลงหน่อย ใช่สับฟันปลาให้หน่อย
ดูนะฮะแต่งปึ๊บฟัน
สับฟันปลาแต่งรอบแต่งขอบอะไรเงี้ย
แต่งรอบแต่งขอบแต่งความสวยงาม
ครับ
คำว่ารองทรงต่ำนี่จะไปขึ้นสูงเหมือนรองทรงสูงไม่ได้นะครับ นี่แต่งให้มันสวย
เราต้องแต่งก่อน
แต่งโดยใช้ฟันปลานะครับนี่
ครับ
หวีปัดออกมาหน่อยๆข้างบนนี่ก็ถ้ามันหนามากก็ซอยออกนิดนึง วิธีซอยมีสองแบบอันนี้ซอยแบบที่หนึ่งคือยกรับตัด ยกรับตัด ยกรับตัดแบบที่สองคือซอยใต้หวี
ซอยใต้หวีทำไงอาจารย์
หวีมาแล้วก็ซอยตามหลัง
อ๋อหวีมาแล้วซอยตามหลังหวีมาแล้วซอยตามหลังซอยใต้หวี
นี่คือเรียกซอยใต้หวี แต่ถ้าซอยแบบที่หนึ่งนี่คือยกรับตัด
ยกรับแล้วก็ตัด
ยกเอากรรไกรตัดยกเอาหวียกอันนี้ขึ้นแล้วเอาหวีรับแล้วก็ตัด
ยกรับแล้วก็ตัด ตรงนี้เราจะต้องแต่งให้มัน smooth เพื่อที่จะปัด
อันนั้นมันเป็นของมันเองโดยอัตโนมัติเลยดูนะฮะแต่งให้
ใช้เวลาปัด มันจะเป็นของมันเอง
smooth คืออย่างนี้นะดูนะ ปึ๊บหวีดูหวีดูถ้ามันเป็นขึ้นอย่างนี้ก็ แก๊บแก๊บออกนิดนึง เวลามัน smooth แล้วเนี่ยเราจะดูความมันพอดีคือเราดูจากผมส่วนล่างกับผมส่วนบน
แล้วอาจารย์ก็ต้องแต่งให้หน่อยนะครับอันไหนตุงอันไหนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เราก็ดูให้นี่
ก็แต่ง แต่ง สายตาช่างจะดูเองได้เนาะ
ดู ครับ นี่มาทางนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
นี่
โอ้กรรไกรแต่งสวยเลย
ทางนี้ถ้าสมมติข้างหน้ามันยาวเราก็แก๊บแก๊บ
เล่นกรรไกรเก่ง
แก๊บแก๊บเพื่อที่จะให้มันนี่ เพื่อที่จะให้ผม ไม่ต้องใช้หวีก็กำยกขึ้นมาแล้วก็ อย่างนี้ก็เอามือหยิบขึ้นมาแล้วก็ยกขึ้นหน่อยหนึ่ง เฉพาะผมที่เขาจะเอาไว้ยาวฮะ เห็นไหมครับ
ครับ
ถ้าเห็นว่าส่วนไหนไม่ดีก็เอามือไปยกดู
ส่วนไหนไม่ดีก็เลวเหรอครับ
เร็ว ผมนะไม่ใช่คนตัดนะผมเร็ว
ส่วนไหน คนตัด <laughs> ผมเลวครับ ผมมันเลว
จะเอาเส้นด้วยไหม
เส้นผมมันเลว
ไม่ต้องเนาะเวลามาตัดรองทรงค่อยเอาเส้นเนาะตอนมาเปิดวินเทจเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้มันเสร็จแล้วนะครับนี่
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ลองทรงต่ำขอบคุณมากครับ
ครับ เหลือแต่มีดโกนเหลือแต่มีดโกน
อ่ะ
ขอโฆษณาให้นิดนึง
ยังมีมิโกนนะครับลืมโอเค
นี่ ดูนะครับ สิ่งที่ผมขาดไม่ได้เนี่ยการตัดผมต้องมีกันผมการกันผมต้องใช้มีดโกน Gillette London Bridge กล่องสีส้ม
กล่องสีส้ม
จากอเมริการาคา
100 แผ่น
130 ถึง 150 บาทมีอยู่200ใบ
โอ้โหผักหักครึ่งก็ได้ 200ใบ
หักครึ่งได้ 200ใบ
ได้200หัวนะครับผม
ครับนี่ครับ
แล้วใช้ดีมากใช้ดี
ครับแล้วก็คู่กันที่จะใช้คู่กันนะครับดูนะครับ
ใช้ดี ใช้คู่กันโอเครู้กัน
ดูวิธีการ
ครับ อันนี้จะเป็นแนวตัว S หรือตัวอะไร
เป็นแนวตัว S
น่าเป็นตัว S
แนวตัว S แหละเพราะว่าหน้าผากคนจะเป็นแนวตัว S
ครับหน้าผากนี้จะเป็นแนวตัว S เนาะ
ครับเพราะว่าจะไม่มีคำว่าตัว L ตัว L เองมาดัดแปลงเอา ช่างดัดแปลงเอาเอง
ครับส่วนมากจะเป็นตัว S หมด
จอนไว้แหลม
จอนยาวจอนแหลม
ถ้าจอนแหลมมันจะเป็นตัว V
ไม่วีครับเอายาวธรรมชาติลงมาเลย
จอนยาวธรรมชาติแล้วก็ขูดเส้นออกเส้นที่ขาวๆมันอ่ะ
อืม
เราเป็นคนอายุน้อยเส้นผมจะไม่มีแดงมาก
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่คือรองทรงต่ำ
ลองทรงต่ำ
สรุป วิธีขึ้น
อืม
อย่างที่บอก ความยาวของข้างหน้าเนี่ยจะเอาใต้คิ้วสมุนคิ้วได้หมดเลยแล้วแต่ใครจะทำ
อย่างนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะอาจารย์
เรียบร้อยจบเนื้อเดี๋ยว
โอเค อาจารย์อ้อน
ครับก็เสร็จแล้วครับ อันนี้เสร็จแล้วครับนี่
ครับ ตอนนี้ก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตัดเรียบร้อยเป็นรองทรงต่ำ
เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ลองทรงต่ำเลยนะครับ
ดูนะครับดูตรงข้างๆนี่เราก็เอาให้มันอยู่ในแนวเดียวกัน
ลองทรงต่ำผู้สูงอายุนะตอนนี้
รองทรงต่ำผู้สูงอายุอย่างนี้ก็ดูแนวเดียวกันแล้วก็มาดูข้างหลัง
ครับแต่ว่าทำไมคนผู้สูงอายุต้องปัดอย่างนี้ครับนี่คือวินเทจ
ก็
ผู้สูงอายุอยากจะเป็นวัยรุ่นเนาะอาจารย์อ้อน
อยากเป็นวัยรุ่นครับ
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะอาจารย์อ้อนเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ลองทรงต่ำครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนการงานและขอบคุณมากครับเพื่อนๆทุกคน
สวัสดีครับสวัสดี ครับ
ครับสวัสดีครับ
ระหว่างฝั่งซ้ายแล้วฝั่งขวาเราก็เอาหวีมาลงแล้วก็ดันอย่างนี้หวีลง
ถ้าข้างฝั่งไหนสูงต่ำอะไรก็ อาจารย์อ้อนดูแล้วใช่ไหม
ครับ
ว่าฝั่งโน้นจะสูงกว่า
นี่มายืนมองตรงนี้มายืนตั้งฉากว่าซ้ายหรือขวาดูนะฮะ
โอเค โอเคใกล้เคียงแล้วครับทีนี้เหลือแต่
ดูซ้ายหรือขวา เก็บรับกัน
ลบเหลี่ยมเกมโอเค
ด้านบนเขาไม่เอาออกอยู่แล้ว
ได้ ก็ลบเหลี่ยมไง
ครับ เล็มบางปุ๊บเราก็ปิดสวิตช์
เล็มบาง
เล็มบางนะครับ
เล็มบางปิดสวิตช์
ไหนหวีดำเอาไปทำอะไร
ก็ใช้เล็มบางนะครับก็ใช้ฟันปลา
บาง รับ ฟันปลาด้านนี้ไม่มีคมเราก็ซองรับเข้าไปยกรับตัด
ครับ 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 ยกรับตัดยกรับตัด
ยกรับตัด
ใช่
ด้านหน้าก็เหมือนกัน
ยกรับตัด
เห็นไหมครับ
ง่ายมากเลยเนาะอาจารย์อ้อน
มันไม่ง่ายนะครับมันก็ต้องวางมือ
ครับ
ผมทรงนี้กว่าจะเลี้ยงมาได้ก็ประมาณ3 เดือนถึง5 เดือน กว่าจะได้ข้างบนขนาดนี้
เลี้ยงยากเหมือนกันเนาะ
3 เดือนถึง5 เดือน
ครับ
ถ้าไปซอยแต่ข้างบนออกมันก็ไม่ได้มันก็จะตั้ง
จะตั้งใช่ต้องซอยเฉพาะปลายอย่างเดียวนะ
พอตั้งแล้วมันก็ไม่มีน้ำหนักผมก็ไม่มีน้ำหนัก
ครับ ต้องเอาช่วงปลายอย่างเดียวปลายผมอย่างเดียว
ครับเอาแต่ช่วงปลายอย่างเดียว
ครับ
นี่ครับเสร็จแล้วครับนี่ ดูนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาเท่ากันข้างหน้าพอดี
โอเค โอเคครับ
เสร็จแล้วครับนี่
เสร็จแล้ว
ดูนะ
ครับ
ดูตัวเองครับสรุปแล้ว
แล้วทีนี้ประมาณนี้นะครับ
ลองทรงกลาง ลองทรงกลางด้านบนไม่เอาออก
โอเคเลย
ครับ
งามครับผมสวัสดีครับอาจารย์อ้อนและสวัสดีครับนายแบบครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับลองทรงกลางเนาะ
ครับนี่ไถอย่างนี้
อันนี้เราก็ตกแต่งเอาไถอย่างนี้
ครับ
ไม่มีเบอร์นะครับใช้ไม่มีเบอร์
ไม่มีใช้ 0.1 0.1 ตัดแต่งอย่างนี้นี่ ครับนี่ แล้วก็หันมาดูเอาข้างบนออก
เอาข้างบนออกทำยังไงอาจารย์เอาข้างบนออกอาจารย์จะคิดแผนไงแผนการ
ปึ๊บ มีวิธีครับ ถ้าเอาด้านบนออกเนี่ยเราก็เอาหวีข้างห่าง
วิธีของอาจารย์ หวีอีโต้
ครับ
หวีอีโต้ห่างนะต้องเป็นห่างด้วย
ครับเป็นห่างเลย
ใช้วิธีทำไงอันนี้
จับปัตเตอร์เลียนผิดตัวจับปัตเตอร์เลียนผิด
บอกวิธีด้วยนะ ใช้วอนนะครับใช้วอน
ครับนี่เราดูว่า ถ้าเขาเอาข้างบนออกเราก็ดันขึ้นอย่างนี้
ดันอย่างนี้เลยง่ายๆเลยนะ
เอาเส้นที่สั้นแนวเดิมที่เราขึ้นไว้เนี่ย
ครับ
เดี๋ยวก็จับปัตเตอร์เลียนแบบที่สอง
ครับ
ชโลมไปอย่างนี้เนี่ย
เอาอย่างนี้เลยนะ
ดันขึ้นไปแล้วก็ตัดข้างบนออก
โอเค
ดันขึ้นไปตัดข้างบนออกถามว่าเอาออกขนาดไหนประมาณ2 เซน
สวัสดีครับคุณโชติดงใหญ่
เจอในตลาดซะแล้ว
เจอแล้วครับเจอตัวจริงแล้วคุณโชติดงใหญ่ดังระเบิดเถิดเทิงเลยครับเนี่ยคลิปนี้เอาอีกสักหน่อยคุณโชติ เครานี่งามมากเลยนะครับผม <laughs> คุณโชติดงใหญ่ นี่ต้องของจริงเลยลูกพี่นี่ของจริง แน่นอนมากครับ
ไปไงมายังไง
มาดูแม่นี่ ชมตลาดกันหน่อยคุณโชติ ตลาดบ้านดงใหญ่ ครับ
ถ้าแนบอย่างนี้มันจะสั้นไปเป็นสกรีนบล็อก
ครับ
ถ้าอย่างนี้เป็นสกรีนบล็อกอย่างนี้เป็นทรงนักเรียน
ครับ
ดูนะฮะแล้วด้านบนนี่ก็เอาติดหนังศีรษะเลย
ครับ
ขยับขยายออกมาครั้งละ1 เซน ขยายไปซ้ายทีขวาที
ครับ
ซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาที นี่คือทรงนักเรียนเบอร์1นะครับที่ผมตัดแบบนี้ทรงเดิมเขายังมันยาวมาก
ครับ